การหมิ่นประมาทในไลน์กลุ่มอาจเข้าข่ายความผิดตามกฎหมายหลายฉบับ ขึ้นอยู่กับลักษณะของข้อความและผลที่เกิดขึ้น โดยหลักๆ แล้วจะเกี่ยวข้องกับประมวลกฎหมายอาญามาตรา 326 ความผิดฐานหมิ่นประมาท ซึ่งมีองค์ประกอบความผิดคือผู้ใดใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่สาม โดยประการที่น่าจะทำให้ผู้อื่นนั้นเสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่น หรือถูกเกลียดชัง ซึ่งมีระวางโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือปรับไม่เกิน 20,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ โดยทั่วไปแล้ว การส่งข้อความในไลน์กลุ่มที่มีสมาชิกหลายคน ที่มีลักษณะเป็นการใส่ความผู้อื่น ถือเป็นการใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่สามอันเป็นการหมิ่นประมาทได้ เพราะข้อความนั้นไปถึงบุคคลอื่น นอกเหนือจากผู้ที่ถูกหมิ่นประมาท ข้อสังเกตศาลฎีกาเคยวินิจฉัยว่า การส่งข้อความในแอปพลิเคชันไลน์กลุ่ม มีลักษณะเป็นการแจ้งข่าวไปยังเฉพาะกลุ่มบุคคลที่อยู่ในกลุ่มไลน์เท่านั้น จึงยังไม่ถึงกับเป็นการกระจายข่าวไปสู่สาธารณชนหรือประชาชนทั่วไป ดังนั้นจึงไม่เข้าข่ายความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา อันเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 328 ที่มีโทษสูงกว่า แต่ยังคงเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทธรรมดาตามมาตรา 326 ได้ อย่างไรก็ตาม หากกลุ่มไลน์นั้นมีสมาชิกจำนวนมากอย่างผิดปกติ จนอาจถือได้ว่าเป็นสาธารณะ หรือหากมีการนำข้อความหมิ่นประมาทนั้นออกไปเผยแพร่ต่อสาธารณะโดยวิธีการอื่น เช่น การแคปหน้าจอไปโพสต์ในแพลตฟอร์มสาธารณะ ก็อาจมีการพิจารณาเป็นกรณีไปว่าเข้าข่ายการโฆษณาหรือไม่